อาจจะตะลุยที่มันรู้โลกใจมันก็ตามเสียงเพลงทั้งเมืองภูเขาน้ำตกทะเลกันสาว อยู่ตรงนี้มันสุดยอดรอยยิ้มเธอไม่หายแต่ทุกที่กับเธออยู่ข้างกายเช้าตรู่เราเริ่มออกเดินทางตลาดเช้าเสียงคนคึกคักกว่ากลางบางลองไปเตี้ยวห้อยขากลิ่นหอมลอยมาเต็มทางเธอหัวเราะเบาๆมองตาและใจมันพังขับไปวัดพระพุทธชินราช ขอพรให้เราไม่พลาดจาก ต่อด้วยน้ำตกชาติการ เย็นชื่นหัวใจแสนสดชื่นโย่พิษณุโลกในไม่ได้มีแค่เมืองผ่านมีทั้งภูเขาลำธารและบ้านเก่าๆเธออยู่ตรงนี้ฉันไม่อยากให้ไปไหนเพราะทุกก้าวที่เดินคือความทรงจำใหม่ขี่มอเตอร์ไซค์ลัดเลาะตามทางแสงตะวันเรายังมีเวลาคืนนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาแล้วนั่งดูดาวข้างน้ำโคตรโรแมนติก สายลมพัดเป็นดอกไม้ริมทางเธอเพียงไหลฉันเมื่อโลกหยุดเคลื่อนไหวมองฟ้ากว้างไกลใจเราเปิดออกทุกวินาทีที่มีคือความสุขฉัน อาจจะตะลุยที่รู้โลกใจมันก็ต้องเสียงเพลงทั้งเมืองภูเขาน้ำตกทะเลเป็นสาว อยู่ตรงนี้มันสุดยอดรอยยิ้มเธอไม่หายทุกที่กับเธออยู่ข้างกายเช้าตรู่เราเริ่มออกเดินทางตลาดเช้าเสียงคนคึกคักกว่ากลางบางลองไปเที่ยวให้ขากลิ่นหอมลอยมาเต็มทางเธอหัวเราะเบาๆมองตาแล้วใจมันพังขับไปวัดพระพุทธชินราช ขอพรให้เราไม่พลาดจาก ต่อด้วยน้ำตกชาติการ เย็นชื่นหัวใจแสนสดชื่น โย่พิษณุโลกวันนี้ฉันจะจำไม่ลืมก็มีเธอเดินเคียงทุกก้าวที่ยืนพาเธอตะลุย พาเธอตะลุย ไปด้วยกัน ตลอดไป